สวัสดีครับ ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องบันทึกราชาอมตะตอนที่ สองร้อยสามสิบสี่ถึงสองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ สี่ตอนไปเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลย ขอบคุณเพจผู้แปลเพจกุหลาบสีครามด้วยนะครับ ถ้าใครอยากติดตามแฟนเพจพี่เขา ผมทิ้งลิงก์แฟนเพจพี่เขาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ แม้ว่าจะใช้แต้มสนับสนุนไปเกือบหมดแล้วก็ตาม แต่พลังของบ่อน้ำมังกรนั่นวิเศษไม่เลวเลย ทวีปวงแหวนมาร ยังอยู่ดีสินะ ต้นปีศาจโบราณข้ามาแล้ว เป็นเจ้ามนุษย์นั่นอีกแล้ว ฆ่ามัน เจ้านี่นะเหรอที่เอาชนะเจ้าได้นะ แม่ทัพโลหิตเป็นเขาครับ มารโลหิตงั้นเหรอ ข้าไม่รู้หรอกว่าพวกเจ้ามีกันกี่คน เอาเป็นว่ามาลองชิมพลังของการหลอมกายของข้าดูแล้วกัน มังกรพิษผุดถ้ำ ตายซะ อะไรกัน จงมาหอกโลหิต ยา อาภรณ์โลหิต ยา คิดจะหนีไปไหน น่าเสียดายที่การบ่มเพาะของเรายังด้อยนัก การจะตามพวกมันทั้งหมดคงจะเป็นเรื่องยาก ช่างมันแล้วกัน ต้นปีศาจโบราณสำคัญยิ่งกว่าพวกมัน หากเจ้ามอบผลให้ข้าสักร้อยผล บางทีข้าอาจจะจากไปแต่โดยดี เอ๊ะ มันเคลื่อนไหวได้งั้นเหรอ กำปั้นมังกรพิษ เฮ้ยไม่เลวเลยตอนนี้พลังของข้าเพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากความก้าวหน้าวรยุทธ์กำปั้นมังกรพิษ ไม่ต้องรีบยังไงทวีปวงแหวนปีศาจก็ไม่หนีไปไหนหรอกไว้ข้าบรรลุกำปั้นมังกรพิษก่อนค่อยไปก็ยังไม่สาย ลีฟูเฉินได้ฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งไม่นานครึ่งเดือนก็ผ่านไปตอนนี้การบ่มเพาะพลังปราณของเขาได้ทะลวงระดับสู่ขอบเขตจุติใหม่ขั้นที่หกและสัมผัสวิญญาณก็เทียบได้กับราชันขอบเขตมหาสมุทรต้นกำเนิดแล้ว จากนั้นไม่นานอีกครึ่งเดือนก็ผ่านไปในที่สุดลีฟูเฉินก็บรรลุกำปั้นมังกรพิษ จิตวิญญาณมังกรพิษได้พัฒนาเป็นเจตจำนงกำปั้นมังกรพิษหนึ่งกำปั้นทะลวงขุนเขาและกระทั่งกฎของสวรรค์และปฐพีก็สามารถเพิ่มความเสียหายได้มหาศาล นี่งั้นเหรอวงแหวนที่หนึ่ง เอ๊ะ ว่าแล้วเจ้ามนุษย์เจ้ามันยิ่งยโสยิ่งนัก กล้าได้ยังไงถึงมาบุกวงแหวนที่หนึ่งตายซะ เจ้ามนุษย์เจ้ากล้ามาที่นี่อีกงั้นเหรอ แม่ทัพโลหิตอย่าได้รีบร้อนให้ข้าได้ปะมือกับมันก่อนแม่ทัพมารระดับที่เจ็ดแห่งทวีปวงแหวนมารแม่ทัพมารทมิฬ เจ้ามนุษย์เอ่ยนามของเจ้ามาแล้วเตรียมตัวตายซะ เจ้าไม่คู่ควรที่จะรู้นามของข้า เช่นนั้นก็ตายซะ อะไรกัน ย่า ทุกคนโจมตีพร้อมกัน เจ้าหลอกข้า ฮ่า มารวาลีงั้นเหรอ เจ้ามนุษย์เส้นทางสู่สวรรค์มีไม่เลือกกับเลือกเดินทางสู่นรก การที่มันมาถึงวงแหวนที่หนึ่งได้แสดงว่ามันต้องมีฝีมืออยู่การได้ดื่มโลหิตของมันน่าจะสามารถยกระดับพลังของข้าได้เป็นแน่ ถ้ากล้าก็เข้ามา ย่า โห น่าสนุกดีนี่ สามารถทำให้มาระดับที่หนึ่งถอยหลังได้หนึ่งกำปั้นงั้นเหรอ เอากำปั้นของข้าไปกิน กำปั้นมังกรวาลี มาดูกันว่าเจ้าจะทนไปได้อีกสักกี่น้ำ เจ้ามนุษย์นั่นเหตุใดมันถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ มารวาลีคงไม่อาจสู้คนเดียวได้ มาร่วมมือกันฆ่ามันกัน ฮะ น่ารังเกียจยิ่ง เจ้ามนุษย์จะมาที่ทวีปวงแหวนมารเพื่อสิ่งใดกันงั้นเหรอ เพื่อเก็บเกี่ยวทรัพยากรอย่างผลปีศาจโบราณของต้นปีศาจโบราณที่เป็นประโยชน์ต่อข้า ต้นปีศาจโบราณเป็นสมบัติของทวีปวงแหวนมารนั่นคือสิ่งที่เจ้าต้องการงั้นเหรอ <coughs> เช่นนั้นก็มาสู้กัน วาลีจงมา นี่เป็นพลังสายเลือดของเจ้างั้นเหรอ มาดูกันว่าพลังสายเลือดของเจ้าจะหมดก่อน หรือว่าข้าจะตายก่อนกัน ฮ่า ฮ่า ยา อย่าอย่าบอกนะว่าจบแล้วเออไม่ไม่นะอย่าแบบนี้มันค้างคาแน่นอน ก็จบแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเค ก็ไปแล้วครับ ฝันดีครับทุกคน โย